I would still know the way.
Warrior baby，战士，女战士。
นอกจากหนังพยัคฆ์ระห่ำมังกรผยองโลกปี 2000 จะประสบความสำเร็จอย่างมากมาย ในฐานะของภาพยนตร์พูดภาษาจีนกลางที่ทำเงินถล่มทลายไปทั่วโลกกว่า 214 ล้านเหรียญสหรัฐ จากทุนสร้างที่ใช้ไปแค่ 17 ล้านเหรียญเท่านั้น รวมถึงการเข้าชิง 10 สาขาออสการ์และสามารถคว้ามาได้ถึง 4 รางวัลใหญ่ คือภาพยนตร์ภาษาต่างประเทศยอดเยี่ยม ผู้กำกับศิลป์ยอดเยี่ยม ผู้กำกับภาพยอดเยี่ยม และดนตรีประกอบยอดเยี่ยม ยังมีเพลงประกอบภาพยนตร์ A Love Before Time ที่ฮิตติดหูผู้ชมไปทั่วโลก โดยเฉพาะเวอร์ชั่นภาคภาษาจีนกลาง ที่ร้องโดยนักร้องสาวชาวฮ่องกงที่ชื่อว่าโคโค่ลี ต้องยอมรับกันตรงๆครับว่า แอดก็คงเหมือนแฟนหนังจีนชาวไทยส่วนใหญ่ที่ไม่ค่อยรู้จักชื่อของเธอนัก เพราะเธอเริ่มมีชื่อเสียงในช่วงยุคปลาย 90 ซึ่งเป็นยุคที่หนังจีนฮ่องกงได้ตายจากตลาดหนังโรงเมืองไทยไปแล้ว แอดจึงคุ้นกับชื่อและเพลงของเธอ จากหนังพยัคฆ์ระห่ำมังกรผยองโลกเท่านั้น ทั้งๆที่จริงแล้ว เธอมีผลงานฮิตๆในระดับโลกอีกมากมาย ทั้งเพลงประกอบหนังการ์ตูนมู่หลานเวอร์ชัน1998 Reflection และเพลงประกอบหนัง Runaway Bride 1999 Do You Want My Love ที่ทำให้เธอกลายเป็นที่รู้จักของแฟนเพลงจากทั่วทั้งโลก เป็นนักร้องชาวจีนคนแรกที่ได้ทำการแสดงบนเวทีออสการ์ อีกทั้งยังได้เป็น brand ambassador สัญชาติจีนคนแรกของชาแนลด้วย หลังจากที่เธอได้เสียชีวิตไปด้วยการปลิดชีพตัวเองเมื่อไม่นานมานี้ และมีเสียงเรียกร้องจากชาวช่องให้แอดทำคลิปเจาะชีวิตของเธอ แอดจึงได้ไปค้นคว้าข้อมูลของเธออย่างจริงจัง แล้วก็พบว่าประวัติของเธอนั้นไม่ธรรมดาเลย เธอเป็นศิลปินชาวฮ่องกงที่ยิ่งใหญ่ มากกว่าที่แฟนหนังจีนรุ่นเก่าอย่างพวกเรารู้จัก เรื่องราวชีวิตของเธอนั้นเต็มไปด้วยความเข้มข้น ความผกผัน และเต็มไปด้วยความเจ็บปวด จนเกินกว่าที่ผู้หญิงสักคนหนึ่งจะรับได้นำมาซึ่งการบอกลาโลกอันแสนโหดร้ายที่เกิดขึ้นจากน้ำมือของเธอเอง และต่อจากนี้ไปคือเรื่องราวชีวิตที่เข้มข้นและเป็นตำนานของเธอครับ โคโค่ลี บทที่ 1 ปฐมบท โคโค่ลี หรือลีเหมยหลิน นักร้องนักแสดง นักเต้น และศิลปินซีป๊อปสาวชาวฮ่องกง เกิดเมื่อวันที่ 17 มกราคม ปี 1975 ที่เขตปกครองพิเศษฮ่องกง ในครอบครัวที่มีคุณพ่อเป็นชาวจีนโพ้นทะเลจากอินโดนีเซีย และมีคุณแม่เป็นคนฮ่องกง พ่อของเธอได้เสียชีวิตไปก่อนที่เธอจะเกิด ทิ้งภาระในการเลี้ยงดูลูกๆ ที่ประกอบด้วยเธอและพี่สาวอีก2 คน ให้เป็นหน้าที่ของคุณแม่เพียงลำพัง ในตอนที่เธออายุได้ 9 ขวบ แม่ของเธอก็ได้หอบเอาเธอและพี่สาวทั้งสอง อพยพไปตั้งรกรากเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่เมืองซานฟรานซิสโก ประเทศสหรัฐอเมริกา ที่ที่เธอซึ่งไม่มีพื้นฐานภาษาอังกฤษอะไรเลย ต้องใช้ความพยายามอย่างหนักในการปรับตัวเพื่อที่จะอยู่รอด และเธอก็รอดมาได้ในแบบที่นับว่าเป็นเลิศ เพราะเธอเรียนเก่งจนได้เป็นนักเรียนตัวอย่าง เป็นนักเรียนต่างชาติที่ได้เป็นกัปตันทีมในทีมวอลเลย์บอลของโรงเรียน เป็นตัวแทนเข้าร่วมประกวดนางงามมิสยังอเมริกาและได้ครองมงกุฎ ที่สำคัญเธอได้เข้าร่วมประกวดร้องเพลง California Regional Singing Contest และเธอก็ได้รับรางวัลชนะเลิศ ซึ่งมันได้กลายเป็นพื้นฐานและแรงบันดาลใจในการสร้างตำนานด้านผลงานเพลงในเวลาต่อมา บทที่ 2 บนเส้นทางบันเทิง หลังจากที่จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมปลายในปี 1992 เธอก็ได้บินกลับมายังฮ่องกงบ้านเกิด และเธอก็ได้มีโอกาสเข้าร่วมแข่งขันการประกวดร้องเพลง New Talent Singing Awards 1992 และได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ซึ่งไปเข้าตาของค่ายเพลงดังในยุคนั้น อย่างค่าย Capitol Artists ที่ยื่นข้อเสนอให้เธอเซ็นสัญญา ไม่กี่วันหลังจากจบการประกวด เธอต้องตัดสินใจอย่างหนักในการที่จะเลือกว่าจะเดินตามความฝันบนเส้นทางนักร้อง หรือจะไปเข้าเรียนมหาวิทยาลัยจนจบการศึกษาก่อน แต่สุดท้ายเธอก็เลือกที่จะทำตามที่หัวใจตัวเองเรียกร้อง นั่นคือการเดินเข้าสู่เส้นทางของวงการมือถือไมค์ไฟส่องหน้าในที่สุด บทที่ 3 บนเส้นทางนักร้อง เธอได้เปิดตัวบนเส้นทางนักร้อง ด้วยการเข้าร่วมอัลบั้มรวมเพลงฮิตของศิลปินมากหน้าหลายตาในปี 1993 ก่อนที่จะเปิดตัวอัลบั้มเดี่ยว ซึ่งเป็นเพลงภาษาจีนกลาง Love From Now On ในปี 1994 และอัลบั้มเพลง cover ภาษาอังกฤษ Brave Enough to Love ในปีต่อมาทำให้เธอเริ่มมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักของแฟนเพลงในฮ่องกง ไต้หวัน และในจีนแผ่นดินใหญ่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ในปี 1996 เธอได้หมดสัญญากับต้นสังกัดเก่า และได้ประเดิมอัลบั้มเดี่ยวกับค่ายใหม่ Sony Music Entertainment กับอัลบั้ม Coco Lee ซึ่งได้กลายเป็นอัลบั้มเพลงขายดีในเอเชียของปีนั้นเลยทีเดียว ในปี 1998 อัลบั้มเพลงภาษาจีนกลางของเธอ ตีตาตี ก็กลายเป็นผลงานเพลงสุดฮิตที่ขายได้ถึง 1 ล้านก๊อปปี้ ภายในระยะเวลาแค่ไม่ถึง 3 เดือนเท่านั้น บทที่ 4 สู่เส้นทางอินเตอร์ ปี 1998 ถึงปี 2005 และในปี 1998 นี่เองที่ชื่อเสียงของเธอได้ก้าวสู่ตลาด International เริ่มด้วยการที่เพลง The Colors of the World ได้ถูกรับเลือกให้เป็นเพลงเปิด ในมหกรรมกีฬาฟุตบอลโลกประจำปี 1998 ซึ่งได้จัดขึ้นที่ประเทศฝรั่งเศส ต่อด้วยการที่ Walt Disney Pictures ได้ทำการว่าจ้างให้เธอ เพื่อที่จะพากย์เสียงภาษาจีนกลางให้กับตัวการ์ตูนมู่หลานที่กำลังจะออกฉายในปีนั้น รวมถึงการร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ที่ชื่อ Reflection ในเวอร์ชั่นจีน ซึ่งก็ได้รับความชื่นชมจากแฟนภาพยนตร์ทั่วโลก และในปีเดียวกันนี้เอง เธอก็ได้จัดคอนเสิร์ตใหญ่ในไต้หวัน ที่มีจำนวนผู้เข้าชมถึง 50,000 คน ซึ่งถือเป็นคอนเสิร์ตที่มีผู้ชมมากที่สุดเป็นอันดับสองของประเทศนี้ จะเป็นรองก็เพียงแค่คอนเสิร์ตของไมเคิลแจ็กสันเท่านั้น ในปี 1999 เธอก็ได้ออกอัลบั้มเพลงภาษาอังกฤษ Just No Other Way โดยมีเพลงฮิต Before I Fall in Love ซึ่งเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก เพราะมันถูกนำไปใช้เป็นเพลงประกอบของหนังดังในปีนั้น อย่าง Runaway Bride สาวกลัวฝน อลวนทุกวิวาห์ที่นำแสดงโดยริชาร์ดเกียร์และจูเลียโรเบิร์ตนั่นเอง และยิ่งดังในระดับอินเตอร์จนฉุดไม่อยู่ เมื่อเธอได้มาร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ ให้กับหนังพยัคฆ์ระห่ำมังกรผยองโลกของผู้กำกับอังลีที่ประสบความสำเร็จอย่างถล่มทลาย โดยเฉพาะการแสดงที่น่าตื่นตาตื่นใจ ที่เธอได้โชว์ประกอบการร้องเพลง บนเวทีออสการ์ซึ่งทำให้แอดถึงกับตาค้างเมื่อได้ชมคลิปการแสดงที่ว่านี้ มันช่างดูอลังการดาวล้านดวงมาก ยิ่งตอนที่นักแสดงหญิงของทีม พลิ้วตัวบนลวดสลิง หมุนร่างลอยหายเข้าไปด้านข้างเวที คนดูหนังจีนมาเป็นพันเรื่อง อย่างแอดยังตะลึง นับประสาอะไรกับฝรั่งตาน้ำข้าว ที่ได้มาเห็นคนใช้วิชาตัวเบากันสดๆ บนเวทีแบบนี้ นับว่าเป็นโชว์ที่ลืมไม่ลงเลยจริงๆ ในช่วงทศวรรษที่ 2000 เธอได้ออกอัลบั้มเพลงกว่า 20 ชุด และทำยอดขายในเอเชียรวมกันกว่า7,500,000 ก๊อปปี้เลยทีเดียว บทที่ 5 ปี 2005 ถึงปี 2011 ในช่วงปี 2005 เธอได้ออกอัลบั้มเพลงภาษาอังกฤษชุดที่ 2 ซึ่งปรากฏว่าถูกแบนในจีนแผ่นดินใหญ่ เนื่องจากภาพลักษณ์ที่ดูเซ็กซี่เกินไป ในสายตาของเหล่าคณะกรรมการ เช่นเพลง So Good เป็นต้น แต่ทางการแผ่นดินใหญ่ก็ได้ให้โอกาสแก่เธออีกครั้ง ด้วยการให้เธอร้องเพลงเปิดกีฬาโอลิมปิก ซึ่งจัดขึ้นที่กรุงปักกิ่งในปี 2008 บทที่ 6 ปี 2011 ถึงปี 2023 ในเดือนมิถุนายน ปี 2011 เธอได้ประกาศตั้งค่ายเพลงของตัวเอง และได้ออกซิงเกิลเพลงประกอบซีรีส์108 ผู้กล้าแห่งเขาเหลียงซาน ที่ชื่อเพลงพันธมิตรแห่งสี่ทะเล Four Seas Alliance เป็นผลงานเพลงแรกของค่าย และในปี 2016 เธอได้เข้าร่วมแข่งขันในรายการเรียลิตี้โชว์ I Am a Singer ของจีนแผ่นดินใหญ่ ที่ถึงแม้ว่าเธอจะสูญเสียความสามารถในการใช้เสียง เนื่องจากโรคหลอดลมอักเสบตั้งแต่ปี 2014 แต่เธอก็พยายามในการรักษาจนสามารถได้รับรางวัลชนะเลิศของรายการซีซั่นนั้นในที่สุด โคโค่ลีถือว่าเป็นนักร้องสาวเชื้อสายจีนที่ได้สร้างตำนานบนเส้นทางการร้องเพลง ทั้งในระดับประเทศและในระดับโลกได้อย่างยิ่งใหญ่ไม่แพ้ใครเลยทีเดียว และเธอจะเป็นตำนานตลอดไปในหัวใจของแฟนเพลงทั่วโลก
When will my someone to have 爱人心。
บทที่ 7 บนเส้นทางการแสดง นอกจากความสามารถทางด้านการร้องการเต้นแล้ว ในด้านของความสวย เธอก็ถือว่าไม่เป็นสองรองใคร เพราะเธอถึงขั้นเคยได้รางวัลชนะเลิศบนเวทีประกวดนางงามมาแล้ว จึงไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ถ้าเธอจะเอาดีทางด้านการแสดงควบคู่ไปด้วย แต่เนื่องจากคงไม่ใช่เส้นทางที่ถนัดของเธอ เธอจึงมีผลงานบนจอใหญ่แค่ 3 เรื่องเท่านั้น นั่นคือการพากย์เสียงให้กับฮัวมู่หลาน ในภาพยนตร์การ์ตูนของดิสนีย์ มู่หลาน เวอร์ชั่นปี 1998 ร่วมแสดงคู่กับจอห์นโลน ในหนังตลกล้อเลียน Master of Everything ปี 2004 และร่วมปรากฏตัวในบทรับเชิญในหนังชีวิตรักวัยรุ่น Forever Young ที่ออกฉายในปี 2015 บทที่ 8 นางฟ้าผู้ใจบุญ นอกจากจะสร้างสรรค์ผลงานเพลงดังๆ และการแสดงโชว์บนเวทีที่แสนจะจับใจผู้ชมแล้ว เธอยังถือได้ว่าเป็นนางฟ้าผู้ใจดีที่ได้เข้าร่วมในโปรเจกต์การกุศลต่างๆ มาจนนับไม่ถ้วน เช่นการเข้าร่วมกับหวังลี่หง และศิลปินคนอื่นๆ อีกนับหลายสิบชีวิต ร่วมกันร้องเพลง Hand in Hand เพื่อให้กำลังใจผู้คนในการต่อสู้กับโรคซาร์สที่กำลังระบาดในฮ่องกงและเอเชียในปี 2003 ร่วมร้องเพลงเพื่อต่อต้านการสูบบุหรี่ From the Beginning to the End คู่กับจางเซียโหย ร้องเพลงต่อต้านการเหยียดเชื้อชาติ A Dream of One ร่วมกับศิลปินชาวเกาหลี จินยองพาร์ค ในเมืองไทยของเรา เธอก็เคยมาร่วมประชุมเพื่อต่อต้านโรคเอดส์เมื่อปี 2004 ด้วย นับว่าเธอคือนางฟ้าผู้มีจิตใจดีงามที่ชอบช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ในทุกๆวิถีทางที่เธอจะทำได้ด้วย บทที่ 9 ความรัก ความเจ็บป่วย และความตาย แม้จะเพียบพร้อมไปด้วยชื่อเสียงเงินทอง และทรัพย์สินนอกกายมากมายขนาดไหน แต่ชีวิตของเธอกลับเต็มไปด้วยความเจ็บปวดทั้งทางร่างกายและจิตใจ ตราบจนถึงช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิต ถ้าได้รับรู้เรื่องราวดังต่อไปนี้ พวกเราอาจต้องเสียน้ำตา และเข้าใจถึงเหตุผลที่เธอเลือกที่จะจากไป แทนที่จะต้องทนอยู่อย่างทุกข์ทรมาน สำหรับชีวิตของคนบางคนนั้น ความตายอาจเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับการปลดเปลื้องความทุกข์ทั้งหมดที่มี บทที่ 10 ความรัก บรูซ ร็อกโควิตส์เป็นนักธุรกิจหนุ่มใหญ่ผู้มั่งคั่ง สัญชาติแคนาดา ที่มาทำมาหากินในฮ่องกงเมื่อนานมาแล้ว เขาเป็นประธานบริหารของกลุ่มบริษัทที่มีมูลค่ากว่า 4,000 ล้านเหรียญฮ่องกง เขาเป็นพ่อม่ายที่มีลูกติด2คน และมีอายุมากกว่าโคโค่ถึง 16 ปี ทั้งคู่พบกันในงานปาร์ตี้ของ Chanel ที่โคโค่เป็น brand ambassador ในปี 2003 พวกเขาปิ๊งกันในทันที และได้ก่อเกิดความสัมพันธ์ที่ยาวนานถึง 8 ปี ก่อนที่จะประกาศการแต่งงานอย่างเอิกเกริกในปี 2011 ที่มีเสียงเล่าลือกันว่ามันคืองานแต่งแห่งทศวรรษของฮ่องกง เพราะมันใช้เงินไปนับร้อยล้านเหรียญเลยทีเดียว มันถูกจัดขึ้นที่ตึกสกายร้อย ซึ่งเป็นตึกที่สูงที่สุดในฮ่องกง บริเวณงานเต็มไปด้วยความอลังการ ทั้งจากการตกแต่งที่สุดหรูหรา อาหารชั้นดี ดนตรีชั้นเลิศ และแขกรับเชิญระดับบรูโนมาร์ส เอลิเซียคีส และวง The Black Eyed Peas กันเลยทีเดียว จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่มันจะใช้เงินไปนับร้อยร้อยล้าน แต่มันเป็นการจ่ายที่คุ้มค่าจริงหรือ เพราะหลังจากการแต่งงานได้ไม่นาน ก็มีข่าวลือออกมากันหนาหูว่าความรักของทั้งคู่เริ่มสั่นคลอน เพราะความแตกต่างในไลฟ์สไตล์และการใช้ชีวิตของแต่ละคน จนถึงขั้นมีข่าวว่าบรูซได้เคยนอกใจเธอถึง 3 ครั้ง นำมาซึ่งความแตกร้าวของชีวิตครอบครัว และกลายเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เธอมีภาวะซึมเศร้า จนทำให้เธอต้องเลือกทางออก ด้วยการจบชีวิตตัวเองในท้ายที่สุด ซึ่งเธอต้องตายอย่างเดียวดายเพราะเขาไม่ได้อยู่เคียงข้างเธอในวันนั้น หลังจากการเสียชีวิตของเธอ ก็เริ่มมีการขุดคุ้ยประวัติของบรูซว่าเขาอาจไม่ได้รวยอย่างที่ทุกคนคิด เพราะเขาเป็นเพียงฝรั่งขี้นกธรรมดาธรรมดาที่ต้องออกจากโรงเรียนกลางคัน และเลือกที่จะมาใช้ชีวิตในฮ่องกงด้วยการเป็นโค้ชเทนนิสให้กับเหล่าคนรวย จนสามารถใช้เส้นสายในการไต่เต้า จนมีชื่อเป็นผู้บริหารของกลุ่มบริษัทที่มีมูลค่านับหลายพันล้านของฮ่องกง ด้วยความแค้นที่ทำให้น้องสาวตายทำให้เหล่าพี่ๆของโคโค่ต่างก็ออกมาลากไส้น้องเขยจอมเก๋ว่าแท้ที่จริงแล้วไม่ได้เป็นคนรวยอะไรเลยโคโค่ต่างหากที่รวยและช่วยยกระดับชีวิตของเขาขึ้นมา งานแต่งที่หรูหราละลายทรัพย์ในครั้งนั้นก็เป็นโคโค่เองที่เป็นคนจ่ายเขามีรายได้ต่อปีเพียงแค่3 ล้านเหรียญจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะกลายเป็นเศรษฐีพันล้านและเมื่อสืบค้นให้ลึกลงไปจริงๆก็ไม่มีชื่อของเขาอยู่ในทีมบริหารแต่เป็นชื่อของคนอื่นทั้งหมดและตอนนี้กลุ่มบริษัทที่ว่านี้ก็ถูกสั่งให้ล้มละลายเป็นที่เรียบร้อยพวกเธอและสื่อทั้งหลายต่างพากันถลกหนังของฝรั่งจอมเก๊ต่อว่าการที่โคโค่ไม่ยอมเซ็นใบหย่าอย่างเป็นทางการทั้งๆที่แยกกันอยู่มานานแล้วเป็นเพราะเธอไม่ได้จับเขาเซ็นสัญญาก่อนแต่งว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวในทรัพย์สินของกันและกันทำให้เขามีสิทธิ์ในทรัพย์สินของเธอครึ่งหนึ่งในทันทีที่มีการหย่าเธอจึงไม่ยอมยื่นชิ้นปลามันให้กับเขาปล่อยให้ทุกอย่างค้างคาต่อไปซึ่งมันก็ยิ่งทำร้ายเธอให้เจ็บหนักยิ่งกว่าเดิมตอนนี้เธอได้จากไปแล้วแต่ใบทะเบียนสมรสยังคงอยู่และสิทธิ์ในทรัพย์สินของเธอในฐานะสามีของเขาก็ยังคงอยู่พี่สาวของเธอทั้งสองคนได้ให้สัญญาว่าจะปกป้องทรัพย์สินของน้องให้ถึงที่สุดซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะสู้ได้แค่ไหนเหมือนกัน บทที่ 11 การเจ็บป่วยและความเจ็บปวด แม้ในฉากหน้าโคโค่จะดูเหมือนมีแต่ความสดใสและเต็มไปด้วยความสุขในการร้องการเต้นแต่แท้ที่จริงแล้วมันกลับถูกซ่อนไว้ด้วยความเจ็บปวดเธอมีลักษณะความพิการทางด้านขาซ้ายมาตั้งแต่เกิดและด้วยความผิดพลาดในการผ่าตัดทำให้เธอต้องใช้ขาขวาเพียงข้างเดียวในการพยุงน้ำหนักมาตลอดชีวิตซึ่งมันทำให้เธอได้รับความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสจากการที่ได้รับบาดเจ็บบ่อยๆเพราะต้องใช้ร่างกายอย่างหนักหน้าเวทีและมันยิ่งเลวร้ายมากขึ้นในช่วงหลังๆในเดือนกุมภาพันธ์ของปี 2023 นี้ก็มีข่าวว่าเธอได้เข้ารับการผ่าตัดเพื่อแก้ไขขาที่มีปัญหาอีกครั้งมีภาพและคลิปของเธอในขณะที่นอนป่วยอยู่ในโรงพยาบาลและมีภาพที่หมอใช้เข็มแทงเข้าไปที่แขนของเธอในขณะที่เธอส่งเสียงร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดมีคลิปที่เธอเดินไปเข้าห้องน้ำด้วยความยากลำบากเพราะต้องใช้ไม้ค้ำเดินอย่างทุลักทุเลมีภาพเครื่องชั่งที่บ่งบอกตัวเลขว่าเธอเหลือน้ำหนักแค่ 42 กิโลกรัมเท่านั้นซึ่งมันเป็นอะไรที่ผอมมากความเจ็บป่วยทางกายที่ว่าหนักหนาสาหัสแล้วความเจ็บป่วยทางใจก็ไม่ได้เจ็บน้อยไปกว่ากันเลยด้วยความที่เป็นคนรักเด็กและอยากมีลูกมากเธอจึงพยายามไปทำเด็กหลอดแก้วหลายต่อหลายครั้งแต่ก็ล้มเหลวทุกครั้งทำให้เธอเสียใจมากด้วยการที่มีเรื่องเลวร้ายต่างๆโหมกระหน่ำใส่เธอแบบไม่รู้จักจบสิ้นทำให้เธอกลายเป็นคนที่มีภาวะซึมเศร้าและต้องได้รับการรักษามาอย่างยาวนานและสิ่งที่เลวร้ายที่สุดก็ได้มาถึงเมื่อเธอได้รับการวินิจฉัยอย่างลับๆว่าเธอกำลังป่วยด้วยโรคมะเร็งเต้านมเมื่อช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ซึ่งเรื่องนี้มีแต่เพื่อนสนิทเท่านั้นที่รู้ และมันก็ทำให้เพื่อนคนนั้นต้องแอบไปนั่งร้องไห้ในรถคนเดียว อย่างสุดที่จะกลั้น ว่าทำไมชะตาชีวิตของโคโค่ถึงได้มีแต่ความเจ็บปวดและความเลวร้าย ที่กระหน่ำซ้ำเติมอย่างไม่เคยหยุดหย่อน เธอทำผิดอะไรนักหนา ฟ้าจึงไม่เคยปราณีต่อเธอเลย ไม่เลยแม้แต่นิดเดียว บทที่ 11 ความตายและการดับสูญ ในที่สุดเมื่อไม่อาจจะทนต่อความเจ็บปวด ทั้งทางร่างกายและจิตใจอีกต่อไป เธอจึงเลือกใช้วิธีจบชีวิตตัวเอง เพื่อยุติความเจ็บปวดทั้งหลาย ที่เธอจะไม่ต้องทนกับมันอีกต่อไป เธอถูกประกาศว่าเสียชีวิตในวันที่ 5 กรกฎาคม ปี 2023 ที่ผ่านมา จบสิ้นทุกความเจ็บปวดลงอย่างถาวร และปิดตำนานราชินีเพลงชาวจีนของโลกบันเทิงไปตลอดกาล ขอให้เธอพักผ่อนอย่างสงบสุขในสถานที่อันเป็นนิรันดร์ตลอดไป ด้วยความระลึกถึงโคโค่ลี